ดูปลาดุกดิไซโลอ่ะ
ไซส์เป็นล้าน
นี่อ่ะดูปลากุเลาดินำเสนอปลากุเลา โลขวา มาด
10 โล
โคตรใหญ่
เล่นไปเล่นไป ไม่กุเลาก็กระพงอ่ะ อังเกยอีกแล้ว
ตัวใหญ่เลยเว้ย
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพิม โอเคสวัสดีครับ ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับมาอีกแล้วครับ มาตกปลากับ ตาเมีย กับเด็กปั้นครับ นี่โอ้โหหมายหน้าประตูนาครับ EP อะไรแล้วเนี่ย9หรือ10จำไม่ได้ครับ เหยื่อที่ใช้ครับ
ก้าวไปแล้วก้าวไปแล้ว
เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกุ้งเป็นครับนี่ กุ้งเป็น
แล้วถ้ากุ้งไม่เป็น
กูไม่เป็นก็ตาย
ก็กุ้งตาย โอเคครับ รอดูกันครับนี่หมายสวยๆเลยว่าจะมีตัวหรือไม่ครับ
โอ้หมายเลย
โอ้โห ตอนนี้เริ่มพัฒนาครับ ทีเบ็ดเริ่มเก่งโอเคครับอุ้ย เล่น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 ไม่กระพงก็
รับปิดเบรกหน่อยนะปิดเบรกหน่อย
ได้แล้วอย่างนี้แหละ
ปิดทางไหนอ่ะ
เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไป ไม่กูเราก็กระพงอ่ะ
หนูว่ากูเรา
แต่กระพงน่าจะฮุบน้ำอ่ะ
หนูว่ากูเราแต่ไม่แก้ของหนูว่าดึงไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไอ้ดุกไอ้ดุก
อุ้ยปลาดุกปลาดุกโอ้ย มาแล้วครับ
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นใจเอาไอ้นี่มาไอ้สวิงสวิงสวิง อยู่ในใต้นั่น
มีเหรอวะ
มีสวิงมี มาครับ
เอา
หมานจัดเลย
หวานจัดเลยครับ
ตัวเบ้อเร่อเลย นี่อันตรายหน่อยครับปลาดุกครับ ป๊าบ
เบ็ดใหม่ลอกใหม่
อุ้ยเป็นโลน่ะตัวนั้นอ่ะ
โลสิครับเนี่ย โอ้โหเบ็ดใหม่ลอกใหม่ครับ สุดสุดสุด โอเคขออนุญาตปลดปลาก่อนครับระวังนะระวังนะ อ่ะโอเคครับ มาครับอุ้ยมีไซส์ด้วย มา ได้ เนี่ย โอ้ใหญ่ด้วย เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ อุ้ยอังเกย ไอ้เกยเกยเฮ้ยเกยใหญ่เกยใหญ่ เฮ้ยอย่าเพิ่งอู้ได้ยกขึ้นมาเลย
ฟัง
อุ้ยอังเกย มาแล้วเด็กปั้น อู้ได้กันหมดแล้วเว้ย โอเค โอ้โหแน่นอนว่ะ อังเกยอังเกยสวยสวย ครับพยาปลดปลาครับ ไม่รู้ โอ้ ปลาดุกอีกมั้งอย่างเงี้ย
อุ้ย
อังเกย ว้าวตัวที่สามแล้ว
ว้าวยอด
หมานด้วยไว้คันก็สวย หมานโอเค ปลาครับ โอ้โห
ดึงไม่ทันเลย
นี่ครับมาอีกแล้วครับ
โอ้ย
เป็ดจะเกี่ยวขาเลยไหม
เบ็ดมันยาว
อังเกยอีกแล้ว
ตัวใหญ่เลยเว้ย
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพิม นี่ไม่เห็นมีลายจุดเลยอ่ะเนี่ย
นี่ไงมี
โอ้โห
ลอยลอย
ไหน โอ้โห แม่หมานจริงๆเว้ยเด็กปั้นโอเคขออนุญาตปลาครับ
เอาว่ะเอาว่ะ
โดนอ่ะ
อุ้ยปลาอะไร
โอ
ตะกดอันนี้ป้ลาอะไรถ้าปลาดูรังปลาหุ
ย
เฮ้ย
ยปลาโป
ปลาโป่ง เออ มีปลาโป่งไว้ตรงนี้เว้ยโอเค ตรงไหนนะปลาโป่งอ่ะ
ไม่รู้ก็ยัน
โอเค
ออดแอด ไม่
ตกไปทั้งฝูงเลยออดแอด
บอกเลยว่าเอาทั้งฝูง
ไปนะวุฒ
กระพง นู่นไง
อุ้ยกระพง
เฮ้ยกูเรา
หัวกูหล่นหมด
เจ้าหวิงอะ
สวิงสวิงเร็วเร็ว ไม่ใช่กระพงกูเรา
ระวังค่ะระวังค่ะ อุ้ยกระพงหรือกุเลา
ไม่ใช่กระพงกูเราใหญ่
ยาวขนาดนั้น
บีมค่อยตัก
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยตักดีๆเออโอ้ย
มานี่
ตัวโคตรใหญ่ ว้าว
โอ้ตัวอย่าง
ว้าว
โอ
ยาวเลยอะ
้
อุ้ยมันฉี่ออกมาด้วยมันฉี่ออกมาด้วย
ย อุ้ยใหญ่จริงไหนไหนเอานู่นมาดิ
ดูสิ
อะไร
อุ้ยโลอะโลฝ่า
ครีมสีอะไร
มันว่าแล้วมันต้องกินตอนที่เราทำอะไรอยู่ได้เลย
โอ้โหนี่แหละไอตัวนี้แหละไม่ใช่กระพงนะ
ตัวเธอกระจายหมด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเป็นโลเนี่ย
ใช่ไง
ไม่ใช่กระพงอะ ตอนที่มันฮุบอะ โอ
ตัว้อย่างใหญ่
ยสุดยอด
โลอ่ะ
2 โลได้
ฮะ
2 โลขึ้น
โล ประมาณโล ว่าแล้วไอ้ตัวนี้แหละ ยังมีอีกกันเนี่ย กำลังจะไอ้นี่เลย
กำลังจะขึ้นเรือเลย
โอเคโหใหญ่จริงเนี่ย ขออนุญาตปลดปลาครับ เบลอเลยโอเค
ไงยังเกิดมาแล้ว
อังเกิลหรือว่าอังเกิล
ตัวแรก โอเค โอ้โหคันอ่อนด้วยคัน UL ไงล่ะ อีโปงแน่ๆ โปง โอ้โห ปลากระบังมาแล้วครับ ว้า
ชอบได้จริงๆเลยนะไอตัวนี้เนี่ย
ว โอเค ยอดสุดยอด ไออบ มาอีกแล้วครับกระบัง <laughs> สองตัวแล้ว โอเค ไหน ตัดหางก่อนนะระวังนะ กินอุบอ่ะเฮ้ยไม่แน่เจอกระเบนได้นะตรงเนี้ยมีกระเบนนะโอเค ปรากฏกูว่าเนี่ย
แห้งนี่
ใส่หัวอย่างเงี้ย โอ้ไหนดูดิ โป่งครับอีโป่งได้อยู่ ปลาอะไรอะโพงแดง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แดง
ลูกกระพงแดง
แดงครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยมาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆหน่อยพี่ เฮ้ย ไหนอะมาดูใกล้ๆโอ้ลูกกระพงแดงครับปล่อยครับโอเคปล่อยเลย มันเนี่ยอาจจะมีแม่มันนะหล่นละปล่อยไป เนี่ยแม่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ไหนปล่อยยัง
ยาก
โอเค
ตามแม่มานะ
มาโดนอีก
อดแอดเปล่า
อุ้ยไม่ใช่อีคุด
เฮ้ย อุ้ยอีคุดกระต่ายคูดอีคุด
เกี่ยวท้องมันอ่ะ โอ้โห
ว้าว
อ่ะ คุดครับโอเค
มาแล้วครับอีคุด
ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ใช้กลาง
หมุนติ้วเลย
<laughs> โอเค
<laughs> โอ้ยมันเกี่ยวนิ้วอะ
<laughs> อะไร โดนได้ปู <laughs> เกี่ยวนิ้วปูทะเล ไหนไหนนะ โอ้โหหมันจริงๆนึกว่าติดอะไรอ่ะ โอเค
ทำไงอ่ะ
ปล่อยดิมันไม่เอาฮะ หนีบออก อ่ะเอาครีมอ่ะครีมนี่บีมหยิบ นี่ครีม นี่อ่ะ บิดบิดบิดลงเลยแล้วก็ปล่อยมันไปเลย
ตกปลาได้ปูอ่ะเอา
โอเค
ตกปลาได้ปู เท่จัด
ไหน
ไอ้บู
อุ้ยเอาด้วยเอาโอ้ยเบลอเลยไหนปลาบัว
มีแต่อะไรกินวะเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวปู
ปลาบู
โอเคโอเคอุ้ยตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวปลาบู
มาก
เนาะ กับแขนมั่ง อุ้ยสุดยอด ทอดอร่อยนะเนี่ยปลาบู บูทะเลครับ โอเค
เอาใส่ถัง
ตกกันไปเลยสองคนน่ะ โอเคญาติปลดปลาครับ
ไม่กล้า
มาเลยวะ เฮ้ยตึงด้วย
ปลาไม้
ตึงจัดเลยบีม
เอาวิ่งเปล่า ฮะ
ปลาดุกแหละทรงปลาดุกเลยนะ
สวิงเลยเหรอ
เอาวิ่งเปล่าวะ ขึ้นมาตัวเนี้ย
เอาจริง
เอาขึ้นมาตัวเท่านิ้วก้อยไม่เอานะ ไอ้ดุกไอ้ดุก ไอ้กด
ปลากด
กดลิง
อุ้ยขาด โอ้
Oh no! กดแดก
โอ้โหอดเลย
กด ก็ตายไหน โอ้นั่นไง ที่มันต่อนานเกินอ๋อหลุดแล้วลูกอุ้ยอังเกย เกยมาแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ตกมาทั้งวัน ตัวที่สอง โอเคยันปวดปากตกทั้งวันตัวที่สอง โอ้โหมาแล้ว
หวานหมาเด้อพี่น้อง
อะไรเฮ้ยมา อะไรอ่ะปรากฏ
กด
กดคีริงปล่อยไป ตัวเล็กโอเค โอเคครับ ตกปลา EP ที่10กับภรรเมียกับเด็กปั้น ได้ไม่เยอะแต่ดูไซส์เลยครับ ดูปลาดุกดิไซส์โลอ่ะ
ไซส์เป็นล้าน
นี่อ่ะดูปลากุเลาดินำเสนอปลากุเลา โลขวา มาด
10 โล
โคตรใหญ่
โอ้
ว้าว
ใหญ่จริง ดูดิ
คอขาดได้เลยนะ
แล้วก็ปลาเกยเนาะ เกยกี่ตัว
เลย
ปลาเกย 3-4 ตัว
สาม 3-4 ตัวเนี่ยแหละ ตัวไซส์
บุ้มเบ้ย
เนี่ย
สวยๆเลย
แบบบุ้มบุ้มเลยอะ
ปลาคุดตวงเนาะแล้วก็ปลากระบาง2ตัวมั้งเนาะ
ปลากระบังได้2 ตัว
ปลาโป่งนี่ตัวเดียว
มีปลาโป่งด้วยตัวหนึ่ง ใช้ได้เลยอ่ะโอเค EP ที่10เนาะ นี่ครับตกปลากันอีกแล้ว ได้ไซส์ใหญ่ๆเลย โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินด้วยครับนี่ บ๊ายบาย โหท้องฟ้าสวยมากอะ ดูดิ